อู้ อั้มพัชราภาโพสท่ายากบนโซฟา ขนาดชุดอยู่บ้านยังต้องแซ่บเบอร์นี้ เพราะห่างหายจากโหมดเซ็กซี่ไปนานจนแฟนๆพากันบ่นคิดถึงสำหรับนางเอกซุปเปอร์สตาร์อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ล่าสุดเจ้าตัวก็ถือโอกาสดีเสิร์ฟความแซ่บผ่านอินสตาแกรม แอทอั้ม underscore พัชราภาให้แฟนคลับได้กดไลค์รัวๆด้วยภาพเซตใหม่อวดหุ่นสุดปังในเสื้อสีแดงตัวจิ๋วโดยภาพดังกล่าวของอั้มพัชราภาเป็นช็อตที่เจ้าตัวโชว์ลีลาโพสท่ายากบนโซฟาตัวโปรดพร้อมกับส่งยิ้มหวานละลายใจแต่ที่จะทำให้หลายคนละสายตาไม่ได้ก็คือผิวขาวอมชมพูและกล้ามท้องแบนราบที่นานๆทีจะมีโอกาสได้เห็นถึงขนาดทำให้แฟนๆเข้ามาใส่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแม้จะเป็นโหมดเซ็กซี่ในวันสบายๆขณะพักผ่อนอยู่ภายในละแวกบ้านแต่อั้มพัชราภาก็ยังทำให้โลกโซเชียลต้องลุกเป็นไฟได้ไม่น้อยเลยขอขอบคุณภาพอั้ม underscore พัชราภาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ